สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กับ Call of Duty Warzone อีกแล้วนะครับวันนี้ตามภาษาคนเหงาครับไม่มีเพื่อนเล่นครับวันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราจะลองมาสุ่มปาร์ตี้เล่นดูครับหลายๆคนคงจะรู้ใช่ไหมครับว่าเวลาเราสุ่มปาร์ตี้เล่นเนี่ยมันเป็นยังไง ผมสุ่มทีไรพังตลอดแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น EP เลยว่าแบบเนี่ยในแต่ละครั้งที่เราสุ่มปาร์ตี้เล่นเนี่ยเราจะเจอทีมแบบไหนและเรามีโอกาสที่จะเจอทีมที่จะสามารถพาเรา win ได้หรือเปล่านะครับเป้าหมายของเราคือ win กับปาร์ตี้ random นะฮะเดี๋ยวลองไปดูเลยครับ เจอตี้แล้วทุกคน Hi bro สวัสดีครับ มาครับทุกคนเตรียมโดดแล้ว เดี๋ยวรู้เลยครับ Hi bro can you hear me มีใครได้ยินผมไหมครับ อ้าวเพื่อนโดดไม่บอก มึงลงไหนเนี่ย เชี่ยอ้าวลงนี่แล้วกัน โอ้โห อ่ะไปทีวี <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับ อ้าวได้ UAV ทุกคน อุ้ยเฮ้ยมีคน ทำไร
Oh iya.
อุ้ย โอเคครับสองแล้วครับ เพื่อนไม่คุยกับผมอ่ะหรือว่าเขาไม่ได้ยินผมวะครอสซ่าครอสซ่าอุ้ยเพื่อนไม่รอดว่ะ โอ้แถวนี้ไม่มีร้านค้าเลย อะไรครับ อย่าออกก็พอจริงเดี๋ยวหาทางช่วย เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนวิ่ง อุ้ยค้างค้างค้าง มีคนวิ่งมาอีกแล้ว โอเค สวยงามครับ เฮ้ย come with me guys เฮ้ย อุ้ยเราโดนแท็บรถว่ะทุกคน อ้าว เพื่อนออกไปแล้วทุกคน โอ้ยเขาไม่เห็นความพยายามของเราเลยอะ ก็แบบเฮ้ยเนี่ยเรากำลังหาทางไปช่วยไงเพื่อนแม่งออกเกมเฉย อะไรวะ ไปครับ โอเคครับเราได้โหลดเอาแล้วทุกคน อ๋อมีปลาสโมกให้ด้วยว่ะ เอาเรื่อง อุ้ย เล่นก่อนเล่นก่อน โอ้ โห โอ้โห อย่าออกก็พอจริง อยู่สู้ด้วยกันต่อดิเพื่อน โอเค โอ้โหเต็มหน้า เพื่อนเราไปอีกคนแล้วครับ โอ้แม่งออกเลยอะไรวะ
It's up to you now. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier.
อ้าวโดนระเบิดเฉย มาคนเดียวผมก็จะสู้ทุกคนกลัวที่ไหนอ่ะ มาเหอะ ผมลงนี่แล้วกัน ออกกันหมดเลยเลยวะ วงมาด้วยวงมาด้วย สองกล่องว่ะทุกคน อุ้ย เฮ้ย
Enemy UAV overhead.
อยู่ไหนวะ
Surprise, motherfucker.
โอ้โหสามคน สองคนนี่หว่าไม่ใช่สาม โอ้โห โอเคยูรินมีเซอร์ หรือมันคือเสียงไมค์ผมเองวะ ไม่อะเสียงไมค์เขาเนี่ยแหละ โอเคเบาเสียงละน่าจะดีขึ้นทุกคนมาครับทีมนี้ดูมีแววนะเอาจริง ทีมนี้มีแวว แย่แต่เริ่ม <laughs> ไม่แตกโอ้โห ไป บนยาร์ดครับ อ้าวเชี่ยทำไมเพื่อนลงไม่ถึงอ่ะ
Eliminate all targets in the AO. Primary objective is to kill them all. Enemy dropping into the AO. Enemy UAV overhead.
โอ้ โอ้โห ไปกันไวจังอะ
Has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
โอ้โห โอ้โหมองเขาไม่เห็นเลยผมใจเสียตั้งแต่เพื่อนตายหมดแล้ว โอเคครับเพื่อนเรารอดแล้วหนึ่งนะฮะ โอ้เวลาเสียงเขาเข้ามาทีไรนี่แตกทุกที
Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือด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  มาครับมาครับ จะปาระเบิดยัดเขานะครับ มาตาเราละ1911ว่ะ
Soldier, win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
อ้าวอยู่ไหน อะไรวะ เขาก็มั่วนะจริง ทีนี้เดี๋ยวเราวัดใจเพื่อนแล้วครับว่าเพื่อนจะช่วยใครก่อน อ๋อทำไมเพื่อนเดินไถห้องอ่ะ มีคนเพื่อนมีคน <laughs> รอดไหมเนี่ย เพื่อนวิ่งหน้าตั้งเลยอ่ะ มาวัดใจแล้วครับจะช่วยใครก่อนอ้าวช่วยเราว่ะ thank you bro โอ้ ขอแล้วกัน เฮ้ยเสียงโดดจกอ่ะ นี่ โอ้เฟี้ยวปืนใหม่ มาสิ มาสิ โอ้เว้ย Hey Hey bro มานี่มานี่ เอาเพื่อนไปส่งเราก็ต้องวิ่งกลับมาซื้อเพื่อนนะครับ มาแล้ว
Relocating the safe zone.
ไป
Care package marked.
Someone coming here. เราได้บูแน่ทุกคนจริง
UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
โอ้ข้างหน้าเลย
Use the tear gas. Frag out. Enemy UAV overhead.
ยิงไม่โดนเลยครับ สวย nice มีอีกแน่นอน
Need recon on my position.
เปิด ให้ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ยอดมนุษย์มะเนี่ย อุ้ย
Learn from the loss.
บ้า
Failure's a proper teacher.
บ้านะ อ๋อไม่ใช่ละโหแต่ปืนโคตรแรงอ่ะ ลองอีกสักทีวะหรือว่าวันนี้มือผมจะไม่ขึ้นวะทุกคน หรือว่าผมสื่อสารกับเพื่อนไม่ดี หรือว่าอะไรอะกรรไกรตะไบหรือว่าอะไรผมไม่เข้าใจ หรือว่าจะมีแต่ผมที่เหงาวะ หรือถ้าแบบเพื่อนๆอยากเล่นด้วยกันยังไงทิ้งชื่อไว้ได้นะครับยังไงเราแอดมาเล่นด้วยกันก็ได้ ผมคนเหงาอยู่แล้วอะไม่มีเพื่อนเล่น จริงๆแต่ก่อนมีเพื่อนนะมีตี้นะเพื่อนเลิกไปหมดแล้วโคตรเศร้า เฮ้ยได้ตี้แล้วทุกคนตี้สี่ Hi everyone สวัสดีครับ
Get to the safe zone.
ว่าเราลงแถวๆนี้เลยดีกว่าเนี่ย เฮ้ย นี่ดีกว่าธงดีกว่า
Recon. Cancel that.
Okay, let's go ไม่มีใครคุยกับเราเลยทุกคน อะไรวะ ผมไปบ้านนี้ก่อนแล้วกัน ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ อุ้ย ตกใจนะเนี่ยไอเสียงดาวเทียมเนี่ยจริง อ๋อเพื่อนเก็บ bounty ไปแล้วนี่หว่า เอายังอะครับเอายังอะครับ เฮ้ยโอเค nice nice guy ยิงใครวะ What?
เขาทำอะไรกันนะ
Moving position.
Hey Hey guys
Armor's here.
มีคนเก็บธงแถวนี้นะมีคนกบ
Enemy UAV overhead. Movement.
เพื่อน AFK เหรอ Hey guys เฮ้ย เพื่อนไปไหนแล้ววะ โหโคตรเอา วิ่งไปยัดแล้วอะ
Use a decoy.
โอเคผมเอาดีคอยโยนล่อไว้ สวย โอ้ เฮ้ย เอาไงไม่มีใครคุยกันเลยทุกคนมันยากตรงนี้แหละจริง มันสื่อสารกันไม่รู้เรื่องอะ โดดไปเลยเหรอ เฮียโคตรเอาเรื่องอะ เอาเรื่องจัด โดนไหมเนี่ย I'm going I'm going. What the fuck? Hey guys, go follow it out.
Friendly UAV overhead.
อุ้ยมาจากไหนวะ ผมเข้าใจแล้วทำไมทุกคนถึงไม่ค่อย เล่น Random Squad กัน
Win here and you return to the front line.
โอ้ โห เขาไม่สื่อสารนะเราก็ไม่รู้ไง
You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
เราพยายามสื่อสารแล้วนะไม่ใช่ว่าแบบไม่ยอมสื่อสาร มาดิ มาดิ
Stand by for redeployment.
เพื่อนเราไม่ค่อยสื่อสารอะไรกับเราแล้วเราก็ไม่รู้
Your teammate was sent to the gulag. Fight for a chance.
โอ้โห โอ้โหอยู่นี้สองคนเลยเหรอ เนี่ยพอเขาไม่สื่อสารเราก็ไม่รู้ไง แม่งโคตรเศร้าเลยทุกคน อะไรวะ โอ้โหแล้วเขาออกเกมเลย เป็นคนยังไงกันวะเอาจริงๆ แต่ผมจะไม่ย่อท้อครับ อะไรเนี่ย ขวา ขวา ไม่เห็นเหรอ ข้างหลังข้างหลัง น่าเสียเลยทุกคนเสียใจด้วย คือเล่นไม่เก่งผมไม่มีปัญหาแต่ว่าแบบสื่อสารกันไม่ได้แล้วแบบออกเกมเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคป่ะ จริง โหยิ่งตาสุดท้ายนี่โคตรสุดยอดเลย ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับและจะพยายามทำต่อมาเรื่อยๆนะครับถ้าชอบเพราะแม่งหัวร้อนเอาการอยู่นะทำไปเล่นไปเอาจริงๆหัวร้อนตรงไหนหัวร้อนตรงเขาไม่คุยกับเราเขาไม่สื่อสารกับเราแล้วแบบมันทำให้ทีมมันไม่เป็นทีมอ่ะโอ้ ถ้าชอบยังไงคอมเมนต์ไว้นะครับจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆขอบคุณครับทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ